เปิดโพสต์แม่แพทริเซียหลังบุตรสาวสละโสด เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความยินดีจริงๆสำหรับงานปาร์ตี้สละโสดของว่าที่คู่บ่าวสาวคู่ถัดไปของวงการบันเทิงอย่างแพทริเซีย ธัญชนกกู๊ดและโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และอบอุ่นท่ามกลางบรรยากาศสุดไพรเวทอีกทั้งล่าสุดทางด้านของฝ่ายชายก็ยังได้ถือโอกาสดีรวบรวมเอาภาพถ่ายช่วงเวลาดังกล่าวมาโพสต์แบ่งปันผ่านอินสตาแกรมให้แฟนคลับและเพื่อนพ้องคนสนิทได้ชื่นชมกันแบบจุใจซึ่งแน่นอนว่านอกจากเราจะได้เห็นโมเมนต์ความสนุกสนานความอบอุ่นรวมถึงความรักทั้งจากญาติๆเพื่อนๆและคนใกล้ชิดที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองอย่างเนืองแน่นแล้วอีกหนึ่งจุดโฟกัสที่ทำให้หลายคนอดยิ้มตามไม่ได้นั่นคือออร่าความสุขที่เปล่งประกายออกมาทั้งจากรอยยิ้มและแววตาของแพทริเซียและโน้ตวิเศษแบบชัดเจนมากๆซึ่งเชื่อว่าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้แฟนๆจะได้ฟินจิกหมอนเพราะความโรแมนติกจากทั้งคู่กันอีกแน่นอนเรียกว่าบรรยากาศผ่านพ้นไปอย่างสนุกสนานสำหรับปาร์ตี้สละโสดของคู่รักสุดหวานแพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษโดยแพทโน้ตกำลังจะได้ฤกษ์วิวาห์ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้แล้วด้านคุณแม่ปิยนุชกู๊ดคุณแม่ของแพทริเซียกู๊ดได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมข้อความว่าบุตรสาวสละโสดแล้วทั้งนี้ภาพดังกล่าวได้มีแฟนๆนำไปแชร์มากมายและมีเพื่อนๆของแพทริเซียมาแสดงความยินดีเพียบสำหรับตอนคุกเข่าขอแต่งงานแพทริเซียเผยว่าสำหรับโมเมนต์ในวันนั้นก็เซอร์ไพรส์จริงๆไม่ได้ plan ก็ happy มากค่ะและไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ค่ะไม่ได้มีสัญญาณอะไรมาก่อนเลยชุดนี้ก็เหมือนนางบินตามไปเพื่อเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะเลยค่ะซึ่งตอนนั้นเขาอึ้งค่ะจำได้เหมือนกับหนูให้เขาถ่ายรูปเราไปเดินสวนกันก็บอกพี่โน้ตช่วยถ่ายรูปให้หน่อยเขาก็ถ่ายแล้วก็บอกถ่ายคู่กันไหมตั้งกล้องถ่ายกันก็ถ่ายไป สองถึงสาม แชะนางคงกดอัดวิดีโอค่ะหนูก็จัดผมพอหันมาอีกทีคือคุกเข่าก็สตันค่ะพี่เขาก็พูดอะไรไม่ออกก็นานอยู่นะจนกระทั่งหนูบอกมีอะไรจะพูดหรอ นางก็เลยบอกแต่งงานกันนะเบาๆเสียงเล็กๆ